สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาเบิ่งแพะอ่าของอ่าฟาร์มป่าปูนเนาะครับเนาะมื้อนี้เพิ่นว่าได้ข่าวว่าเพิ่นสิขายแพะอีกครับผมว่าสิขายหลายตัวครับผมพอดีได้อ่าขับรถผ่านมาเนาะครับเนาะพอดีก็เห็นน้องเพิ่นมากวดขี้แพะแล้วก็ดีเพิ่นว่าอีกจะขายขายแพะว่าซั่นก็เลยว่าจะถ่ายคลิปนึงพี่น้องคลิปต่อจากนี้ครับผมอันนี้ก็เพิ่นจะขายแพะเนาะครับเนาะอย่าไปถามสอบถามป้าเพิ่นว่าจะขายจักโตครับผม
ใน หนาไประบบนี่ไปได้ไหม หึ
บางคนมันก็บอกว่า
ห้อง ห้องนอนบ่ไป
เจ้าจะเพิ่นบอกราคาให้พร้อมครับผมว่าราคาตัวนี้มันจะจักบาทเนาะครับเนาะพี่น้องไปเบิ่งกันครับผมมื้อนี้สิเปิด
เพิ่นบ่แม่น
น้องมันก็ไปนำ
สิเปิดตัวลูกชายเพิ่นพร้อมพี่น้องว่า
เพิ่นด่าไป
พี่น้องคนทั้งไหนที่ว่าเพิ่นเบิ่งอันเบิ่งในเฟซเนาะอ่าเบิ่งในเฟซก็สิเห็นเนาะลูกลูกชายเพิ่นอ่าอ่าไลฟ์สดเนาะครับเนาะไลฟ์สดตามมันเพิ่นไปเลี้ยงแพะครับผมซื้อมันซื้อว่ากฤษณะกฤษณะมันบ่เท่า
กิจนาการท่านเขา
กฤษณะกันท่านเข่าครับผมซื้อลูกชายเพิ่นเนาะคำเนาะที่อ่านอยู่ในเฟซเพิ่นเนาะเดี๋ยวจะให้บอกอีกครั้งหนึงว่าเฟซของลูกชายเพิ่นเฟซหยังเนาะครับเนาะพี่น้องติดตามนำกันด้วยครับเด้อไปพี่น้องไปเบิ่งแฟนนำกันครับผม
เบิ่ง
นี่แหละครับผมสวัสดีครับป้า
สวัสดีจ้า
อ้าว ครับมีตัวใดสิขายอีกครับผม
มีหลายตัวอยู่จ้าผู้อยากได้ก็มาเบิ่งเอาจ้า
นี่ ครับผมเดี๋ยวๆถามลูกชายก่อนลูกชายนี่ซื้อหยังเนาะนี่
คือวี่
ซื้อวีเนาะ
แมน
ซื้อซื้อในในน้ำเฟียดเขาซื้อหยังครับ
ในเฟซกับกิจนาการพันเขา
กิจนะกันท่านเขาเนาะ
แมน
ครับผมอ่ามี เอฟ ซี หลายอยู่ดีเนาะ
มี
ครับผมเห็นพี่น้องอ่าเห็นเห็นน้องเพิ่นไลฟ์สดอยู่เคยเห็น เอฟ ซี เพิ่นกดติดตามหลายอยู่ครับผมนี่แหละครับพี่น้องหน้าตาเพิ่นเป็นจังซี่ล่ะครับผม
แมน
<laughs> เพิ่นก็เป็นลูกชายของพี่ป้าปูนเนาะครับเนาะนี่ครับผมอ่าอยู่นำกันล่ะครับผม
นี่
อาจจะได้ฮู้ก็เปิดตัวเพิ่นเนาะ
อยากได้ตัวเล็กก็มาเอา ตัวใหญ่ก็มาเอา
นะ
แม่ลูกก็มี
อ่า ครับผมอ้าวตัวไหนป้านี่เป็นตัวไหนทีนี่อ้าว
เอ้อ
ตัวนี้บอกคู่นี้บอก
บัว ตัวนี้บ่แม่น
อืม
ตัวผู้น่ะกินอยู่ในพุ่นแล้ว
ในดงคุณบอก
จ้า
<laughs> ในดงคุณเนาะ
เออ
เอาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศก่อนเอาบรรยากาศครับผม เบิ่งบรรยากาศครับผม
เหนียวนมดอกเห็นบ่นี่
อยู่นมแล้วกินนมเนาะครับผม อืมอืม
<laughs>
ป้านขายนี่ที่มีเป็นแม่ลูกหรือว่าจังไรที่จะถามที่ขายไปเนี่ย
แม่ลูกก็มี แล้วก็ท้องก็มี
โอ้แม่ลูกก็มีทองก็มี
เออ ท้องสาวก็มี
แม่ลูกก็มีทองสาวก็มีพี่น้องครับผม แม่ลูกทองสาวก็มีครับผมอืม
เออ น้ำตาลนั่นก็แม่นนั่นท้องแล้วนั่นทับแล้ว
น้ำตาลน้ำตาลก็แม่นโอ้น้ำตาลก็ท้องแล้วพี่น้องตอนน้ำตาลก็แม่นแล้วพี่น้องเพราะว่ามันตอนนี้มันกินอาหารอยู่เนาะเขาบ่อยากไปรบกวนมันเนาะเพราะว่ามันอยู่ข้างในพี่น้องเขาก็
เออ จ้า
ถ้าอยากได้ก็โทรมาสอบถามป้าเพิ่นเอาครับผมอืม
เออมาสอบถามแล้วก็มาเบิ่งมานั่นถูกใจค่อยว่ากัน
อืมเอ่อ คือใจเขาว่ากันเนาะลูกซื้อบ้านเพิ่นโทรมาถามหลายเนาะป้าเนาะ
จ้า มีคนโทรหลายอยู่ แต่ว่ามีแต่ทางไกลๆแต่ว่าทางไกลๆเขาอยู่ใกล้เขาก็มาเอา
อืม ก็ไก่เขาก็มาเอาก่อนมาจิ
เออ
อืมครับผม
ผู้ใดมีทุนหน่อยก็เอาไปคู่หนึ่งสองคู่ไป
ครับผม ครับผม
ใครมีทุนหลายก็อยู่จังแปดริ้วจั่งซี้เพิ่นก็เอาไปเจ็ดแปดตัวสองเทื่อ
กับป้าตัวปูที่ผมมาทายตอนนั้นที่ว่าอยู่ทั้งขอนแก่นยังมาเอามามาเอาไปแล้วบ่
มาเอาไปแล้วจ้ะ
โอ้เอาไปแล้วครับผม
จ้าหัวแดงคอแดง
เอาข้อเดียวเอาไปแล้วพี่น้องครับผมเอาไปแล้วครับผม
จ้าไปแล้ว
อืม ฟาร์มป้านี่ติดยอดอันดับหนึ่งของในช่อง YouTube นี่นะเนี่ย <laughs> เออ
แม่น
คนเบิ่งตลอดเลยนี่ช่องเกษตรพึ่งตนนี่
คนเบิ่งตลอดอยู่ไกลๆผู้ใดก็โทรมาไผก็โทรมา
เออผู้ใดก็โทรมาครับผมเป็นฟาร์มที่ที่ใหญ่แล้วก็เป็นฟาร์มที่ที่ดังครับผมเพราะว่าเพิ่น
อืม แล้วก็ มาก็บ่ผิดหวังผู้ใดมาอยากได้ก็มาฮอดก็ได้เลยนะ
ครับผม ครับผม
ราคาก็เป็นกันเอง
ราคาเป็นกันเองที่ผมว่าไว้ล่ะราคาเป็นกันเองเนาะป้าเนาะ
อืมก็อืม อืม
อืมราคาเป็นกันเอง
ก็บ่แพงบ่อันนั้นบ่ปานใด
อืม ราคาเป็นกันเองเนาะป้าเนาะ
จ้า
นี่ล่ะป้าป้าเพิ่นบักคะเนเพิ่นก็เลยขายได้ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
อืมเพราะว่าคนทั้งอีสานทางใดก็มาหาป้าแล้วก็ว่าทั้งใกล้ๆไกลๆก็มาเนาะ
แม่น
แม้แต่ขี้แพยังขายได้ว่าติ
ขี้แพก็ขายได้ <laughs> คันแม่นธรรมดาก็สามห้าสามสอบร้อย
พี่น้อง อ๋อครับผม
เออ คันแม่นเพิ่นเอาไกลไอ้ก็มาแต่ไกลหลายเอารถเป็นร้อยก็ลูกชายก็ขายเท่าใดบุนี่
อืม อืมก็ลดให้เพิ่นเนาะ
เออก็ลดให้เพิ่นเป็นอันนั้นไป
เออลดให้เพิ่นค่าน้ำมันเพิ่นว่าดีเนาะ
อืมเพิ่นเอาหลาย
อืมก็ดีแล้วล่ะป้าอืมก็ขายได้ทั้งขี้แพขายได้ทั้งเนาะอืม
แม่น
มันก็หลายอยู่เดะป้าแพะป้ามีจักตัวป้าประมาณนี้
ได้เออ มันก็ทั้งเบิดก็ประมาณหกสิบขึ้นล่ะ
อืมหกสิบขึ้น
เทิงตัวน้อยตัวใหญ่เออ
อืมตัวน้อยตัวใหญ่เนาะอืม
อืม น้อยๆเล็กๆมี
ครับผม
ท้องอยู่ก็มีหลายตัวอยู่
อืม เห็นเขาอยู่อ่าเบิ่งอันคอมเมนต์ในอยู่ในกันช่องผมว่า ขายไปยังขายไปยังว่าซั่น <laughs> ขายไปยังก็โทรมาหาเอาเร็วเนาะ <laughs> เขาบอกว่า บางคนเขาก็บอกว่านี่ป้าผมจะบอกว่าเด่นผมจะเว้าเว้าเว้าให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี อ่าช่องเกษตรพึ่งตนครับผมเขาบอกว่าทำไมไม่พูดไทยแน่ว่าซั่นว่า <laughs> ว่าพูดแต่ลาวเออข่อยเลยว่าซั่นไผเพิ่นเว้าแน่ว่าซั่นว่านะบางคนก็ว่าก็จะมาพูดไทยแน่บางครั้งก็พูดไทยบ่ค่อยชัดเนาะป้าเนาะบ่ค่อยแข็งแรงเด้พี่น้องเออบ่ค่อยแข็งแรงว่าไหนจะพูดไทยนะครับผมแต่บ่ได้เป็นเล็กน้อยแต่พี่น้องบางคนเขาบอกว่าอยู่ในคลิปเขาก็คอมเมนต์บอกว่าพูดไทยอยู่บางคำก็ออกมาลาวแค่แหละจังซั่น <laughs> อ่าเนาะคนลาวเนาะป้าเนาะเออเนาะเราเราพูดภาษาลาวไงอ่ะไทยก็พูดได้อยู่พี่น้องครับผมแต่บางครั้งบางคราวเนาะครับเนาะอ่าคนไทยก็ต้องศึกษาด้วยครับเด้อเพราะว่าช่องนี่ก็ส่วนมากจะเว้าอีสานเป็นหลักเนาะป้าเนาะ
จ้า จ้า จ้า
เว้าอีสานเป็นหลัก <laughs> สิพยายามอยู่พี่น้องครับผม <laughs> สิพาน้ำเว้าไทยอยู่พี่น้องครับผมครับผมมีหยังก็โทรมาสอบถามเอาเบอร์โทรป้าขอเบอร์โทรอีกแน่ครับผม
ศูนย์แปดสามจ้า
ศูนย์แปดสาม
สามศูนย์สาม
สามศูนย์สาม
สองแปดหนึ่งเจ็ด
สองแปดหนึ่งเจ็ดอ่าซ้ำนี่เนาะป้าเนาะอ่าพี่น้องโทรมาหาเพิ่นเด้อครับเด้อเดี๋ยวคลิปนี้เฮาเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาเบิ่งบรรยากาศบรรยากาศก็จะให้ป้าเพิ่นไปพักผ่อนก่อนครับผมเพิ่นเพิ่งตัดหญ้ามาเมื่อยๆครับผมพาพาแพะไปเลี้ยงมาเมื่อยครับผม
จ้า จ้า จ้าจ้า จ้า จ้า จ้าจ้า
ครับผมขอบคุณครับป้าครับผมขอบคุณครับผม
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ครับผมอ้าวโอ้ยังตัวมันนี่เนี่ย <laughs> ลืมลืมเราลืมสำเนียงพี่น้องเว้ยว่ากันมามาอ่าลูกชายกิดกิดกิดหยังนะ
กิษณากันพันเขา
เออกิจนาการท่านข่าวเสียวขึ้นหน้าช่องให้เพื่อนน่ะอันเบอร์โทรเบอร์โทรเดี๋ยวก็ป้าเพื่อนนั่นบ่
เบอร์เดียวกันนั่นล่ะ
ครับอ่านานาเฟซหยังนะเฟซเนี่ย
เป็นไอ้กิษณากันพันเขาเป็นรูปแพะ
กิจนาการพัน
รูปแพะสามตัว
โอ้ลูกแพะสามตัว
แม่น
กิจนาการพันเข่าเนาะอ่าเป็นฟาร์มเดียวกับอันของป้าปุ่นนี่เนาะเป็นลูกชายเพิ่นเนาะนี่พี่น้องจำจำเด้อเด้อนี่เพิ่นที่ว่าเพิ่นไล่สดมาคักกันครับนี่อ่านี่เจ้าของเพิ่นครับผมส่วนมากเพิ่นจะบ่ค่อยเห็นหน้าเนาะ
จ้า
บ่
<laughs> แต่ฟังแต่เสียงพี่น้องนี่แหละครับผมลูกชายผมครับผมอ่าก็ฝากไว้นะครับเนาะฝากไว้ในช่องเกษตรพึ่งตนนะครับเป็นเป็นกำลังใจให้เพื่อนนะครับเนาะอ่ะไปไปทำงานกันครับผมไป
จ้าไป ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับผม เดี๋ยวเราหาเราแพ้กันบ้างบึ้งแพ้บึ้งแพ้ก่อนพี่น้อง
จ้า
นอนน้ำโขดหิน
บอกนั่นก่อนนี้ผมครับผมนี่ครับผม นี่พี่น้องอย่าเราไปรอบึ้งแพ้ก่อนมางามๆนี่ อีตัวนี้มีสามตัว ตัวขาวสองตัวตัวแดงตัวหนึ่งนี่ว่าบ่ไทย <laughs> นี่ล่ะบ่ไทยพี่น้องครับผมเดี๋ยวสิบ่ไทยฟังดิพี่น้องเด้อ แพะป้าปุ่นนี้ก็ตั้งอยู่ได้อยู่ที่นี่มาประมาณจักปีเนาะป้าเนาะ สองปีกว่าๆพี่น้อง <laughs> แพะป้าปุ่นตั้งอยู่ที่ฟาร์มนี่ก็สองปีกว่าๆด้วยพี่น้องเด้อครับผมอ่าแต่ว่าแพะของป้าปุ่นนี่ก็มีแพะเยอะครับผม ใครอยากจะได้ตัวแม่สาวแล้วว่าจะตัวท้องแต่ว่าตัวลูกติดครับผมก็โทรมาสอบถามป้าเพิ่นได้เพราะว่าป้าเพิ่นก็ให้เบอร์โทรไว้แล้วครับผมเนาะ
นี่มันมาข้อบ่นี่
ป้าเพิ่นก็ให้เบอร์โทรแล้วก็ดูบรรยากาศครับผมบรรยากาศแพะกิน บรรยากาศแพะกินกระถินครับผมก็ไปเลี้ยงแล้วตอนเช้าครับผมก็ไล่ออกมา ไล่ออกมาจากป่าครับผมก็มากินกระถินในคอกอีกเสริมอีกครั้งหนึ่งเนาะนี่ครับผม
ไปเร็วๆ
นี่บรรยากาศครับผม
ไปเข้าไป
นี่บรรยากาศครับผมจะดูให้คร่าวๆนี่สองตัวสองตัวเนี่ยนอนเฉยนี่ครับผม นี่สองตัวนี่โอ้น่ารักพี่น้องครับผม
ไป นี่พ่อพันธุ์เขา
ไหนพ่อพันธุ์นี่พี่น้องมาดูพ่อพันธุ์ครับผมนี่
ยังพันเห็นลูกเขาดอก
บอก
เดี๋ยวลูกเขาอยู่ในท้องอยู่
อ๋ออันนี้อันนี้พ่อพันธุ์ตัวใหม่นะนี่ อืม
ตัวไม่
อ๋อตัวใหม่ครับพี่นี่ตัวใหม่พี่น้องครับผมพ่อพันธุ์ตัวใหม่โอ้โหตัวผล คอแดงด้วย โอ้เขามันสิงโตเลยนั่น นี่พี่น้องดูพ่อพันธุ์ตัวใหม่เนาะตัวนี้ยังไม่มีผลงานนะพี่น้องนะเพราะว่าตัวนี้เพิ่งมาใหม่ครับผมแต่ว่าลูกมันกำลัง แม่มันกำลังที่มันทับไว้ก็ต้องท้องอยู่ครับผมต้องรออีกสักพักนึงนะรอให้มันคลอดถึงจะเห็นผลงานของมันนะ นี่ครับพ่อพันธุ์อืม เลี้ยงบรรยากาศครับผมนี่ดูพี่น้องครับผม อืม นี่ครับบรรยากาศ ถ่ายให้ดูคร่าวๆพี่น้อง นี่ครับอันนี้กันนี่ร้านร้าน <laughs> ขายของมาครับพี่น้องพี่น้องบรรยากาศโขดหิน อ่าโขดหินนี่ครับผมนี่โขดหินนี่นี่ข้อของของป้าปุ่นครับทำไปธรรมชาติพี่น้องครับผม นี่ทำไปคำไม้ยูคานี่ก็ทำแบบธรรมชาตินี่ครับผมนี่ก็เอาผ้าเต็นท์ปูหลังกับธรรมชาติครับผม นี่ครับผมอืม นี่ธรรมชาตินี่ก็มี นี่ นี่ธรรมชาติก็ป้าก็อยู่ง่ายๆอยู่ธรรมธรรมดาครับผมอยู่ง่ายๆ นี่ครับผม แพะตัวไหนมันอิ่มแล้วมันก็มานอนนี่นอนเล่นนี่ครับผมไหนมันอิ่มแล้วก็มานอนนี่ครับผม มานอนนี่ตัวไหนมันอิ่มแล้วตัวตัวไหนมันนี่ก็ไปนู่นเล่นดูนู่น ไปนู่น มานี่มามานี่นะมาหาแม่มา ตอนนี้มันเพิ่งออกครับผม อ่าวิ่งหาแม่อยู่ อืม แม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหนอีกสองตัวนี่นอนเฉยเลยอยู่ดิ เอ๊ะเป็นไรวะมึงนอนนี่อืมอืมนอนนี่เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยสองตัวเนี่ยมันนอนเล่นใช่ไหมเอ๊ะ อืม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  อืม อืม ของป้าของป้าปุ่นนี่ก็ขายแพะตลอดครับผม เพราะว่าแพะของป้านี่มีมีขายตลอดครับผมพี่น้องคนไหนอยากได้ก็โทรมาสอบถามป้าเอาครับผม เพราะว่าฟาร์มแกใหญ่แกมีประมาณหกสิบกว่าตัวแล้วครับผมเพราะว่าเพิ่นจะจะขายตลอดนะจะมีแม่ท้องมีอะไรมีแม่ท้องแม่มีแพะคู่แม่ท้องก็ด้วยแล้วก็มี แพะแม่ลูกก็มีครับผมก็โทรมาสอบถามได้ส่วนมากผมมาที่ฟาร์มป้านี่ป้าแกจะขายตลอดครับผมอ่าป้าของป้าผู้แพะอ่าของป้าผู้ป้าปุ่นแกจะมีแพะขายตลอดถ้าพี่น้องมาแล้วก็ ไม่ผิดหวังครับผมแล้วก็ราคาก็เป็นกันเองครับผม ป้ามันบอกว่าถ้าใครมาแล้วก็ส่วนมากก็จะได้แพะไปทุกคนนะครับผมเพราะว่าราคาไม่แพงพี่น้องราคาไม่แพงครับผมราคาไม่แพงเพราะว่าป้าเพิ่นก็ ก็ขายให้ราคาคือกันเองครับผม ป้ามันก็เลยมีแพะขายตลอดครับผม แล้วก็พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี ของป้าหรือว่า เอฟ ซี ของอ่าลูกชายของป้าก็มามาบ่อยครับผมมามาดูที่ฟาร์มแพะนะครับผมเพราะว่าน้องเขาจะไลฟ์สดอยู่ด้วยครับผมก็ก็เปิดตัวให้น้องเขาแล้วครับผมน้องตัวเขาเอาที่ ไลฟ์สดนะครับเนาะ อ่าเป็นลูกของป้าปุ่นครับผมนี่ครับผม ส่วนมากป้าแกจะมีขายตลอดนะครับผมตลอดปีเลยครับผมของป้าเนี่ย เพราะว่าของป้าแกจะออกไปเรื่อยแกจะขายไปเรื่อยครับผม แกจะไม่กักไว้ครับผมแกจะไม่กักไว้แกจะขายไปเรื่อยครับผมอืมแต่มีตัวไหนพอขายแกก็ขายออกไปเรื่อยครับผม เพราะว่า เอาแบ่งปันให้พี่น้องครับผมถ้าพี่น้องเขา มาก็ไม่อยากให้เสียน้ำใจนะครับไม่อยากให้ผิดหวังไม่เพราะว่าเดินทางบางครั้งเขาบางคนเขาก็มาไกลนะครับเนาะก็เลยจะ แบ่งให้พี่น้องไปเรื่อยๆครับผมขายให้ไปเรื่อยครับผมก็เลยจะมีแพร่ขายตลอดครับผมรายได้ตลอดนะพี่พี่น้องครับผม รายได้ของป้านี้ก็ ทุกเดือนหรือว่าช่วงไหนก็ได้ได้เยอะ ช่วงไหนอยากขายก็ขายไปเลยครับผมเพราะว่าจะได้มีตลอดครับผมเลี้ยงแพะเนาะรายได้มีตลอดเลยครับผมขายตลอด ครับผม นี่ครับบรรยากาศครับผม ครับบรรยากาศ ครับบรรยากาศครับ ครับ นี่ครับผม ก็ฝากไว้เท่านี้นะพี่น้องเนาะอ่าพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะเพราะว่าคลิปหน้าจะได้ลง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 ใหม่อีกครับผมถ้าใครอยากได้แพะเนาะ ได้แค่ก็โทรมาสอบถามป้าได้เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรป้าไว้อยู่ตรงที่คลิปเนาะครับเนาะอยู่ตรงคลิปไว้แล้วก็โทรมาสอบป้าแล้วครับ ถามป้าได้ครับผมคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับผมก็ขอบคุณครับผมที่ติดตามนะขอบคุณครับผม